สวัสดีครับสาวน้อยนะฮะหน้าอิ่มนะครับสวยด้วยครับคนนี้นะฮะอยู่ในกล้องขาวโบ๊เลยครับนะฮะท่านผู้ชมนะครับในทองจริงด้วยคนมีตังค์นะครับชื่อว่าน้อง
ไอ
น้องไอซ์นะครับที่คนชอบดูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะนะฮะระวังนะฮะดูดไอซ์บ่อยแล้วจะเป็นจะเมาจะติดใจนะนะฮะมีคนติดใจเรายัง มีแล้วมีแล้วนี่นี่เขาหันไปทางโน้นแล้วฮะคนนี้ครับดูดไอซ์ประจำเลยนะฮะ ตำรวจจับได้เลยนะฮะครับแต่ไอซ์นี่ไม่ผิดกฎหมายครับสามารถดูดได้นะฮะดูดทุกคืนก็ไม่เป็นไรใช่ป่ะนะครับนะเดินทางมาจากไหนครับไอซ์
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าเพชรบุรีตัดใหม่
จังหวัดเพชรบุรี
อ๋อเป็นคนต่างจังหวัดนะฮะจังหวัดเพชรบุรีเรียนที่นนท์ป่ะ
หนูอะเป็นคนกาญจนบุรีแต่ว่าเรียนที่เพชรบุรีค่ะ
อ๋อเหรอฮะตอนนี้ยังเรียนอยู่นะฮะม
เรียนปีห้าแล้วค่ะ
เรียนปีห้าเป็นปีห้า
เรียนครูค่ะ
อ๋อเรียนครูอ๋อพี่รู้ว่าจบ อ่าเพราะมหาลัยนี่สี่ปีเนาะนะฮะปีห้านี่มันเกินมหาลัยเอาเรียนครูนะพี่ไม่มีความรู้ด้านนี้ด้วยเป็นครูเหรอฮะ แล้วใส่แก้มไปเขาจะไม่ตกใจเหรอ
ยังยังเป็นช่วงปิดเทอม
อ๋อมันช่วงปิดเทอมแล้วถ้ามีการเรียนการสอนหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ได้สอนแต่ก็เคยฝึกสอนบ้างไหมเด็กอนุบาลนะนะ
เคยค่ะ ของหนู
นอนนะคะนอนนะคะเอ่อ
ของหนูมัธยมค่ะมัธยม
อ๋อสอนมัธยมต้นไปแล้วนะครับนะแล้วฝั่งโน้นนะฮะชื่อว่าน้อง น้องแบงค์นะครับโอ้โหนะฮะหน้าตาหล่อครับคนนี้หล่อเวอร์เลยแหละครับนะฮะสาวๆไม่ต้องมากรี๊ดเลยนะพี่เบื่อเหลือเกินคนกรี๊ดเนี่ยสาวๆนะฮะน้องแบงค์นะฮะชื่อน้องแบงค์แต่ว่าทำงานอะไร เรียนครูเหมือนกัน เรียนอะไรนะ โอเคครับนะเอาไปเถอะเรียนไหนก็ไปเถอะเอามาคนนี้คนนี้ดีกว่าเพื่อนเขานะครับนะฮะอีกคนหนึ่งกำลังทอดถ่ายทอดวิดีโอสดให้พี่อยู่นะฮะครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อน้องค่ะ
ชื่ออะไรนะ
น้อง
ชื่อน้องนะฮะเรียนอยู่ที่
ราชภัฏเหมือนกันค่ะ
ราชภัฏนะครับนะฮะยังไม่มีผัว เอาละถ้าไม่มีประกาศหาได้เลยคนนี้ฮะโสดซิงนะเอ้าเจ๋งเป้งนะฮะมาถึงคนนี้เลยแทงครับอาบานี้แทงมาถึงพี่บัตรครับ นะ เอานะครับเราพร้อมแล้วครับคุยกันมาพอสมควรแล้วครับนะฮะ ครับ ก็ถึงเวลาอันดีงามฮะเราจะแทงกันแล้วนะครับ ครับมาไกลด้วยครับจากสาวเพชรบุรีทำอะไร ดูเฉยๆเนาะโอเคฮะดีมากนะ หลายคนบอกว่าคนที่แก้มหนาแก้มใหญ่นี่กลัวเจ็บนะฮะแต่พี่แจ็คบอกได้เลยว่าเธอจะไม่เจ็บกับพี่แจ็คนะฮะเพราะว่าเราจะแทงกันอย่าง นุ่มนวลนะครับนะแทงกันอย่างนุ่มนวลเลยทีเดียวนะที่ขอฝั่งที่เธอมีลักยิ้มอยู่แล้วนะฮะฝั่งนี้เธอไม่ไม่ค่อยได้เคี้ยวข้าวแต่เธอจำไม่ได้นะฮะว่าเคี้ยวฝั่งไหนนะนึกตั้งนานครับนะไม่ออก อ่ะโอเคครับนะฮะ อ้าปากครับโอเคนะฮะเดี๋ยวนะ อันนี้เราจะแทงตรงที่เป็นลักยิ้มอยู่แล้วนะครับนะฮะ นะ โอเคครับถือว่าเรียบร้อยครับนะฮะ ขอให้สาวน้อยคนนี้ดูแลให้ได้ครับปีที่ห้าแล้วครับที่เธอ เรียนจะจบอยู่แล้วมั้ง ก็อยากให้พอดีครับไม่อยากให้เปลี่ยนนะครับนะฮะเพราะอยู่เพชรบุรีด้วยเนาะมาไกลนะฮะนะครับเอามาแบ็คอืมครับนะฮะคิดว่าน่าจะพอดีเพราะว่าเดี๋ยวแก้มเธอยืดหยุ่นได้ครับเดี๋ยวปล่อยไปก็น่าจะพอดีแต่ว่ามันมีประการหนึ่งที่พี่ห่วงเพราะว่าเธอมีการดัดฟันไงกลัวมันจะไปเกี่ยวข้างในฮะหลุดปากครับไหนลองดูก่อนนะฮะดูก่อนนะครับไม่ว่ากัน การประเมินแก้มยากครับนะฮะไม่ใช่ แก้มมันประเมินยากเนื้อมันไม่เท่ากัน มาจากไหนครับ Where are you from? You มาเลเซียโอเค โอเคหนึ่งข้างผ่านไปครับเดี๋ยวเรามาดูว่าประเมินจากในใบหน้าของเธอครับว่าจะพอดีไหมพี่กลัวเหลือเกินว่ามันจะไม่พอดีนะฮะครับนะฮะ ยิ้มครับ อืมลองเคี้ยวปาก น่าจะได้ น่าจะดีนะฮะดีมากเลยนะฮะก็คือจริงๆแล้วนะฮะกลัวเหลือเกินว่าไม่อยากเจาะใหม่นะครับเพราะเดี๋ยวให้ให้น้องอ่า
พอดีนะ
ไอดูนะครับนะฮะให้น้องไอดูครับอ่ะจับกระจกครับไอ ไอยิ้มครับเห็นไหมมันมันดึงแก้มอย่างนี้นะฮะแล้วอย่างถ้าเคี้ยวเราไม่ไม่ ไม่เกะกะคือเสถียรกับใบหน้าเราดีก็โอเคแล้วครับนะฮะอันนี้คือหนึ่งจะเป็นลักยิ้มสองมันจะไม่จมสามมันจะไม่อักเสบเท่าไหร่นะฮะดูแลดีเป็นลักยิ้มที่ดีมากยิ้ม โอเคพอละพอใจนะฮะงั้นพี่ใส่สิบเก้าฝั่งนี้พี่ไม่ห่วงฮะฝั่งนี้ยังห่วงนะเพราะแก้มตอบครับฝั่งนี้แก้มอูมฝั่งนี้สิบเก้าชัวร์อยู่แล้วอ๋อลุกขึ้นมาเนี่ยขี้เกียจจังเลยนี่เธอเลิกเอาได้เลยนะขี้เกียจขนาดนี้ฮะหรือเกมเฉยพักแป๊บเดียวพักแล้วอ่ะฮะ เอามา
来，你看你要干嘛了？不要问。我想看这个人，他把那个穿过去，啊，他穿过去，然后再拿回来。
นี่ครับน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับนะฮะเป็นชายไทยนะครับที่มีบัตรประชาชนแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะฮะฟังพี่แจ็คไว้ให้ดีนะครับมีมอเตอร์ไซค์หรืออยู่บริเวณใกล้เคียงเขตจตุจักรนะฮะเรารับสมัครน้องๆที่มาช่วยทำงานที่นี่นะฮะคืนละสี่ร้อยบาทนะฮะสี่ร้อยบาทนะส่วนค่าอยู่ค่ากินก็กินด้วยกันนี่แหละก็รวมแล้วเกือบห้าร้อยเลยนะนะฮะต่อคืนนะครับฉะนั้นน้องๆที่อยากทำก็แวะมาทำได้นะครับแต่ไม่รับสุภาพสตรีนะฮะเพราะว่าสงสารกลับดึกครับนะฮะ อ้าวผ่อนคลายครับอีกครั้งหนึ่ง
穿就过了。
กลับดึกด้วยแล้วก็ไม่มีรถด้วยนะฮะ
啊，
คนที่อยากมาก็เป็นผู้ชาย
人家包牌的包
นะฮะนะ
啊，他那里
เป็นผู้ชายที่
在
มีมอเตอร์ไซค์
你包牌啊，
แล้วก็เป็นชายไทยแท้นะครับหรือว่าเขมรลาวก็ได้แต่ขอให้มีความอดทนขยันแข็งแรงครับนะฮะ เงินจ่ายไม่อั้นนั่นแหละสี่ร้อยนั่นแหละ ดูปากครับ
中了就是。
โอเคนะครับ
不会流血的，不会流血。
ยิ้มครับ ลองเคี้ยวปากดู
我们
เคี้ยวกันนะ หนักจัง
爱笑啊，他爱笑啊时候，他的那个都是进去了，他一缩进去就变成两个酒窝这样子，
มันน่าดูยากอ่ะมันบวมอ่ะฝั่งนี้มันบวมจัดเลยดูยากมากเลยอ่ะ
你看几深啊，这个跟你，
นะฮะครับนะฮะครับ แต่ก็สวยอยู่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเธอจะพอใจไหมพี่ว่ามันมันดูแปลกตาพี่ไปนิดนึงนะฮะให้ลองคิดเอาเองนะให้เรามองดูว่าเรายิ้มแล้วเราสวยอ่ะพี่ก็พอใจแล้วครับนะฮะครับ
你可以打这个。
ครับ ยิ้มครับนะฮะ
还大概
เห็นไหมพี่ชอบฝั่งนี้เพราะว่าหน้ามันไม่บวมไงใช่ป่ะเวลายิ้มแล้วมันสวยมากเลยเอาฝั่งนี้ยิ้มสิ
一边嘛，它不会伸两个进来。
นะฮะ ยิ้มมันบวมแล้วมันไม่ค่อยลงใช่ไหมใช่ป่ะแต่แต่ว่าก็โอเคแหละไหนลองขบเคี้ยวดูดินะฮะ
下面它只会有一边
ได้นะ นี่ถ้าเธอไม่ขยับหรืออ่าขยับแค่เวลายิ้มเนี่ยมันจะหายไวนะฮะแล้วมันจะไม่อักเสบนะครับนะฮะตกลงน้องไอซ์เฮ้ย
它不会打两次，它就两个
เย็นบ่อยจะเป็นลมอ่ะไม่เป็นนะฮะบางคนที่สื่อสารได้ไงคือหนึ่งมือจะเย็นก่อนนะฮะอันดับแรกสองแล้วอ่าเริ่มพูดช้าลงสามเริ่มหาวอันนั้นแหละครับคืออาการที่เราจะเป็นลมครับพี่ต้องดูแลพวกเราในส่วนนี้ด้วยนะ
突然间他笑啊是一个字
โอเคน้องไอซ์พอใจไหมฮะพี่เห็นฝั่งนี้มันนูนไงฝั่งนี้มันกดดีจังเลยอะไรประมาณเนี้ย
过来就有个洞那边，
มันรู้สึกเหมือนมัน
มันจะยาวไปใช่ไหมนะครับนะฮะ
一破来就是一个洞了啊。
เอาเดี๋ยวเอาให้เป๊ะนะเพราะเดี๋ยวถ้าพี่เปลี่ยนแล้วมันจะรัดเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยดิ
然后当然，你这个洞会要一段时间才密密会会
โอเคงั้นพี่พี่เปลี่ยนสิบหกให้นะนะฮะพี่เปลี่ยนเลยนะโอเคก่อนที่จะเปลี่ยนเราขอสรุปกล้องก่อนดีกว่าเพราะว่าใช้เวลานานนะฮะเจาะมาเป็นไงเจ็บไหมล่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะฮะนะครับพอใจนะ ยิ้มโอเคแต่ว่ามันสวยแล้วแต่ว่าพี่จะเปลี่ยนให้ครับโอเคอ่ะนะฮะตอบเลย